สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มเจนไลฟ์นะครับกับ เกม Summoners War Garena นะครับวันนี้มากันใน EP ที่ 23 นะครับ สำหรับวันนี้แล้วนะครับจะมาแนะนำส่วนตัวเรื่อง การขึ้น 6 ดาวของผู้เล่นที่ มีเวลาค่อนข้างจะจำกัดนะครับก็คือสิ่งแรกที่ต้องทำนั้นนะครับก็ดูว่าเราเล็งที่จะขึ้นตัวไหน 5 ดาวไว้ ในอาทิตย์ก่อนหน้านั้นเราควรจะทำ5ดาวตัวนั้นนะครับให้ level max ไว้ก่อนนะครับ ก็ในที่นี้ผมทำไม่ทันแล้ววันนี้พอดีว่ากดคูณมันหมดพอดีแล้วก็ มาทำการเตรียมตัวกันเลยครับนะสำหรับ แรกเลยเราต้องมีตัวที่ตั้งใจที่จะขึ้น5ดาวก่อนนะครับแล้วก็มาขึ้นไว้ นะครับเดี๋ยวผมจะรีบ ดำเนินการทำให้มันเป็น5ดาว แม็กแล้วก็ ค่อยมาดูกันครับ ระหว่างที่เรารอมันเต็มนะครับเลเวล35ที่5ดาวแม็กนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเรามาดูตรงนี้ครับ กดนะครับภูเขาซิดตรงรอยแยกมิตินะครับเราต้องมากด ตรงนี้ครับแล้วก็ทุกวันมันจะ ต้องเข้ามากดนะครับเพราะว่ามันจะได้หินคริสตัลแห่งมิติฟรีนะครับ3อันทุกวันเราอย่าลืมเข้ามากดนะครับเพราะว่า เวลาตัวคูณเราอะได้จากการขึ้น6ดาวนะมันจะมีระยะเวลาประมาณ6หรือ7วันเนี่ยแหละครับเราก็จะได้สะสมให้ครบทั้งหมดมันจะสะสมได้10หรือ12อันนี่นะครับ จะทำให้การขึ้น6ดาวแม็ก1ตัวเราใช้เวลาย่นระยะเวลาลงนะครับแล้วก็เข้า hard เท่านั้นนะครับถึงจะ มีประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ ระหว่างนั้นนะครับมาดูที่ร้านค้านะครับ แต้มเกียรติยศผมก็แนะนำว่าเข้าไปที่กิลด์ทุกอาทิตย์ควรจะซื้อเรนโบว์มอนไว้นะครับ1ตัวทุกอาทิตย์นะครับเป็นการ ประหยัดระยะเวลา ของการขึ้น6ดาว1ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า มี เดวิมอน5ดาวเห็นไหมครับ2ตัวแล้วเพราะผมซื้อเอาไว้นะครับเพื่อเตรียมการนะครับ แล้วก็ในคลังสำหรับการขึ้น1ครั้งนะครับครั้งต่อไปเราควรที่จะ ขึ้น4ดาวแม็กไว้นะครับ ถ้าผมนับดูก็1 2 3นะครับ4 5 6 7 8ถ้ามีเวลานะครับสำหรับการใช้ไปเท่าไหร่ของการขึ้น6ดาว1รอบเราควรจะขึ้น4ดาวแม็กมาไว้เท่ากับจำนวน ที่เราใช้ไปใน1ครั้งถ้าเราขยันมากเราอาจจะ ทำทั้งหมด10ตัวเลยก็ได้นะครับแต่สำหรับคนไม่มีเวลาก็ทำสัก4ตัวแล้วก็ซื้อเดมอน1ตัวนะครับ1อาทิตย์ท่านก็จะได้6ดาวเป็นมาใช้1ตัวนะครับเฉลี่ยเดือน4ตัวต่อ1เดือน นะครับ ก็ นี่แหละครับเป็นทริคคร่าวๆที่ผมใช้ในการขึ้น 6 ดาวทุกๆ 1 สัปดาห์นะครับ แล้วจะทำให้ประหยัดเพชรด้วยครับเพราะว่าเรามีตัวกดคูณครับในที่นี้ผมใช้ไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะมาขึ้นอยู่ด้านล่างนี่นะครับ เนี่ยเพิ่งกดมาได้แค่ประมาณ 23 นาทีนะครับ มันหมดแล้วยังไม่เต็มก็ เดี๋ยวเราไปดูตอนเต็มนะขอตัดคลิปไปเท่านี้ก่อนครับ ตอนนี้ก็ตัดมาที่ตัว อินุกามิธาตุน้ำที่เราจะเอาขึ้น 6 ดาว เป็น 5 ดาวแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้แล้วมาดู ตัวที่เราเตรียมไว้นะครับดึงออกมาจากคลังนะครับก็คือมีนี่ครับ4ดาวแม็กทั้งหมด3ตัวนะครับ ตัวนี้ขึ้น5ดาวไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือทำอีกแค่5ดาวแค่2ตัวนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าจากที่ผมคุยไว้ตอนแรกคือเราจะทำ จาก4ดาวแม็กให้เป็น5ดาวนะครับทั้งหมด4ตัวเพราะว่าเราซื้อเดมอนมา1ตัวนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเหลือทำ2ดาวเต็มอีกทั้งหมด8ชุดนะครับเราก็จะขึ้น6ดาวได้1ตัวนะครับก็ระหว่างนี้นะครับฟาร์ม2ดาว นะครับแม็กให้เป็น ให้ดาว8รอบก่อนนะครับเดี๋ยวได้8รอบแล้ว เราตัดมาให้ดูกันว่า มันจะขึ้น6ดาวได้1ตัวแล้วเราจะทำยังไงกันต่อนะครับ คอยดูครับ ก็ตอนนี้ทำเหลือ2ดาวเต็มอีกแค่ชุดหนึ่งก็จะครบทั้งหมด8ชุดแล้วนะครับตอนนี้ผมมี4ดาว1 2 3 4 5 6 7ก็คือขาดตัวนี้ขึ้น เป็น4ดาวอีกตัวหนึ่งก็จะได้5ดาวทั้งหมด2ตัวรวมแล้วเป็นทั้งหมด5ตัวนะครับก็จะเป็นอันครบเสร็จสิ้นนะครับเมื่อกี้ที่ผมลืมอธิบายไปอันหนึ่งก็คือตัวด้าน3ดาวเต็มเนี่ยครับเราจะต้องทำไว้ทั้งหมด16ตัวนะครับเพื่อที่ได้4ดาวขึ้น5ดาวเนี่ยเป็น4ตัวนะครับก็จะเป็นการขึ้น6ดาวได้เสร็จภายใน1อาทิตย์นะครับหลังจากเสร็จแล้วเราทำ วัตถุดิบนะครับอย่างเราก็ทำ4ดาวเพิ่มขึ้นมา อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกต้นคลิปก็คือเดี๋ยวเราจะทำใช้คืนคลังทั้งหมด4ตัวนะครับเพื่อที่จะได้มีการมีพร้อมสำหรับการขึ้น6ดาวครั้งหน้านะครับก็คือหลักๆแล้ว6ดาวครั้งหน้าเราจะทำ2ดาวขึ้น3ดาวเต็มทั้งหมด16ตัวนะครับแล้วก็ทำ5ดาวทั้งหมด จากการขึ้นไปนะครับก็คือ4ตัวบวกโดเรมอน1ตัวนะครับ บวกแอนเจมอนนะครับ เรนโบว์มอน5ดาวอีก1ตัวก็เป็นขึ้น6ดาวได้นะครับใน1อาทิตย์1ตัวนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับตอนนี้เราก็ทำนะครับ2ดาว max set สุดท้ายเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอาขึ้น6ดาวกันเลยครับ ชิง2 3นะครับแล้วก็ ตัวแรก1 2 3 4ได้1ตัวนะครับ1 2อ้าวผมลืมขึ้น เรียบร้อยครบ5ตัวแล้วก็ขึ้น6ดาว1 2 3 4 5ก็เป็นอันเรียบร้อยขึ้น6ดาวได้1ตัวภาย1อาทิตย์แล้วก็จะได้เซตนี้มานะครับเราไปดูกันว่า อีกกี่วันเราจะต้องมากดขึ้น6ดาวอีกทีนะครับในที่นี้ก็ทั้งหมด6วันกว่าๆนะครับก็รวมๆแล้วประมาณ6วัน7วันนะครับเราก็มาขึ้น6ดาวตัวหนึ่งรวมแล้วเดือนหนึ่งเราจะได้4ตัวนะครับถ้ามีเวลาน้อยอาทิตย์ละตัวก็พอนะครับ เสร็จแล้วตัวที่ขึ้น6ดาว เรามาเข้า รอยแยกมิตินะครับที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เอามานะครับ เป็นดันธาตุไฟด้วยแล้วเราก็ใส่ไปกดฟาร์มไปปุ๊บ เนี่ยแหละครับ3ครั้งมันก็จะเลเวล ขึ้นมาไวมากแล้วที่เหลือแล้วก็มากดเอาเพื่อนฟาร์มให้ จน level max นะครับเดี๋ยวเราตัดไป ตอน level max กันเลยนะครับ นะจบนี้สักรอบหนึ่งก่อนครับ นี่มันก็จะฟาร์มง่ายนะครับ ถ้าเป็น ดัน รอยแยกมิติที่เป็นธาตุลมชนะก็เอาโชคมานะครับถ้าธาตุไฟชนะก็เอาตัว ที่เป็น damage ธาตุไฟมาช่วยฟาร์มนะครับก็จะผ่านได้ เรียบร้อยดันสุดท้าย โอเคจบนะครับ มันก็จะได้เลเวลเยอะมากเห็นไหมครับ เด้งขึ้นมาเลเวล20เลยครับ ประสบการณ์ 75,675 นะครับ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ เอาเพื่อนฟาร์มเลยนะครับ นี่นะครับก็เอาตัวเพื่อนๆมาช่วยฟาร์มนะครับ ให้มันเป็น 4 ดาว max ไวๆนะครับ นี่เลย นี่นะครับ มันก็จะกดใช้ได้ประมาณ 50 ครั้งครับ ก็ กดฟาร์มไปจนกว่ามันจะ level max นะครับ ก็ถ้าใครไม่มีเวลานะครับ ประมาณอาทิตย์นึงได้ตัวนึงนะครับ เราก็ดูวันที่เราว่างมากที่สุดแล้วเราก็ค่อย ทำมันขึ้นมานะครับ ส่วนเวลาที่เหลือที่ไม่ได้ทำอะไรก็เอาไปฟาร์ม rune นะครับ กดไต่หอ auto ตามคลิปที่ผมได้ทำไปให้แล้วนะครับสำหรับหอ normal ง่ายๆ นี่ประมาณนี้ครับ หลังจากที่ผมบอกไปทำจน ตัวอิคารุมันเป็น 6 ดาว max เรียบร้อยแล้วเราก็มาขึ้นตัวนี่ทิ้งเอาไว้นะครับ 4 ดาว max นี่นะครับ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวนะครับ แล้วก็ไปใส่คืนคลังไว้นะครับ สำหรับครั้งหน้าเราก็จะได้มีวัตถุดิบขึ้น 6 ดาวแบบ ง่ายๆต่อไปนะครับ ใส่ขึ้นไป 3 ตัวปุ๊บ เท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถ พัฒนามอนขึ้นมาจนมีมอนไปต่อสู้ใน พวก กิววอล3ทางนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฟาร์มกันต่อไปนะครับ เพื่อความเก่งกาจของ ID เรายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนมากที่เข้ามารับชมรับฟังครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Two three อ้าว
นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ และกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายและจดกระดิ่งด้วยค่ะ ดูสิเขาน่ารัก